6,700,000 บาท นี่คือค่าตัวของการดึงตัว เจ้าชายสายฟ้าดีที่สุด ได้กลับเข้ารัง ถ้าถามว่าคุ้มไหม ต้องบอกว่าโคตรคุ้มเลยครับ และเป็นนักเตะไทยดีที่สุดครับ ตั้งแต่ธีราทรบุญมาทันกลับจากเจลีกก็พาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ไทยลีก 4 ฤดูกาลติดต่อกัน อายุเยอะไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ถ้าดูแลสภาพร่างกายได้อย่างยอดเยี่ยม จะเล่นวิงแบ็กหรือจะเล่นตัวกลางก็สร้างสรรค์ประโยชน์ได้หมด และสร้างจังหวะอันตรายให้ทีมได้เสมอ ไม่รู้เหมือนกันว่าพอหมดยุคเจ้าตัวไปแล้ว จะหานักเตะในตำแหน่งนี้หรือคนไทยที่ครบเครื่องแบบนี้ได้อีกไหม ผลงานส่วนตัวพูดได้คำเดียวว่ายอดเยี่ยมที่สุดและยืนหนึ่งย่านอาเซียนสุดครับกับผู้ชายคนนี้ ห้ามพลาดกับข่าวสารตรงที่นี่ช่องฟุตบอลนะเอาอยู่ทุกวัน ครบจบที่เดียว Line @bbBet พร้อมกลุ่มฟุตบอลครอบครัวคนรักฟุตบอลได้ที่ VIP ข้อมูลอยู่ที่หน้าช่องนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม รับชมนะครับ ขอบคุณครับ